ที่จังหวัดอำนาจเจริญเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ภูตะวันออร์แกนิกฟาร์ม บ้านหนองเม็ก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ นายพีรพล บัวทอง ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญ เผยให้ผู้สื่อข่าวทราบว่า นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อติดตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรปี 2 และมอบเช็คชำระหนี้ และมอบโฉนดที่ดินของกองทุนฟื้นฟู เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมรองผู้ว่าเกษตรจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม สื่อมวลชน และประชาชนมาคอยต้อนรับ รัฐมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมผลผลิตทางการเกษตร กระบวนการผลิตผักอินทรีย์ กิจกรรมต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ พร้อมพบปะกลุ่มองค์กรเกษตร ผู้ผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดอำนาจเจริญ แอดนิว อุ้ยเสี่ยวป้อ รายงาน